สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้แอดมินก็มีสูตรหวยมาแบ่งปันนะครับสูตรหวยสองตัวบนนะครับ ก่อนที่จะไปดู งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็มาดูงวดที่ผ่านมากันนะครับจากสูตรนี้นะครับ ของวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกนะครับเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก สองตัวบนออกสอง หกนะครับ สูตรการคำนวณของของเรานะครับ เข้านะครับสอง หก ตรงๆนะครับ ถ้าใครชอบสูตรการคำนวณ ของเรานะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับชื่อช่องอาจารย์ สอเลขเด็ดนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งรอรับชมได้เลยนะครับ ไปกันครับไปดูงวดวันที่หนึ่งเมษายนกันครับจากการคำนวณสูตรสองตัวบนนะครับ สูตรการคำนวณสองตัวบนนะครับ ก็จะเอาเลข ท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง งวดล่าสุดนะครับตั้งนะครับ ก็จะได้ หก สอง หก ตั้งครับบวกด้วยเลข สามตัวเหมือนกันนะครับเป็นเลขสูตรของแอดมินเองนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ทีนี้ก็บวก กันทั้งสามตัวนะครับทั้งสามเลขบวกตรงลงมานะครับ หกบวกศูนย์เท่ากับหก สองบวกสองเท่ากับสี่ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด ก็จะได้เลขสามตัวหก สี่ เจ็ด ทีนี้ ก็บวกกันอีกจนเหลือเลขตัวเดียวนะครับแต่เราจะบวก อีกแบบหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันข้างบนนะครับ หกบวกสี่ก็จะได้ศูนย์ สี่บวกเจ็ดก็จะได้หนึ่ง บวกลงมานะครับ จนเหลือเลขตัวเดียวนะครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ก็จะได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งนะครับเลขตัวเดียว ก่อนจะ ไปหาสองตัวบนนะครับ เราจะไปหาเลขวิ่งตัวบนก่อนนะครับห้าตัวนะครับ จาก เลขที่ได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก นับถอยหลังมาห้าตัวนะครับเลขวิ่ง สองตัวบนนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ก็จะได้เลขวิ่งมาห้าตัวนะครับ ก็ เอาเลขวิ่งห้าตัวมาตั้งไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ทีนี้ก็จะไปหาสูตรสองตัวบนเพื่อมา จับคู่กับเลขวิ่งห้าตัวนะครับ ก็จะเอาเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะนับเดินหน้าไปห้าตัวนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก พอจะได้เลขห้าตัวนี้แล้วก็เอามาจับคู่กับเลขวิ่ง ที่ที่เราคำนวณได้นะครับ ก็จะได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก ก็จะได้สูตรสองตัวบนนะครับ ใครชอบสูตรการคำนวณของเราก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งรอรับชมได้เลยนะครับ งวดหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ